อากาศร้อน ร้อนร้อนร้อนมากมานั่งอยู่นั่งอยู่สวนกับวิวีไหมเนี่ย ร้อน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  อากาศร้อนมัน นั่งอ่านหนังสือเล่น นั่งดื่มน้ำ วิมีแตงโมอยู่ นั่งเล่นที่สวนก่อน นอนพักผ่อนก่อน ดื่มน้ำก่อน นั่ง นั่งรีแลกซ์ที่สวนมันร้อนค่ะ เดี๋ยวพักก่อน มีแตงโมน้ำปั่นแตงโมน้ำปั่นแตงโม นะคะนอนเล่น ตอนนี้ดอกสวนวิวีเต็มไปหมดดอกไม้แล้วก็ปลูก ดูคันร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน เดี๋ยวจะใส่บิกินี่ก่อน <laughs> อย่าตกใจ ตกใจนอนเล่นที่สวนหน้าบ้านค่ะ เอายัง นอนพักนอนเล่นก่อน นอนเล่นที่สวนหน้าบ้านนอนอ่านหนังสือ นอนอ่านหนังสือฟัง เพราะว่าช่วงนี้มันขณะนี้บ่าย บ่ายสามมันมันมันร้อนอยู่ ถ้าจะ รดน้ำต้นไม้ก็ต้อง เฮ้ย ร้อนร้อนร้อน ดับกระหายคลายร้อน เอาแตงโมไหมวิจะเอาแตงโม นอนรีแลกซ์ที่สวนก่อน นอนที่สวนมันร้อนจริงๆค่ะร้อน อุ้ยวันนี้อากาศดูอากาศดูสิ เดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่เอาเอาอากาศข้างนอกมาให้ดู อากาศ นอน relax relax ที่สวน สวนสวน นอนอากาศร้อน เดี๋ยววิจะเอาอากาศให้ดู เดี๋ยว ดูสิ อุ้ยเสียงนกเสียงกา ร้อนร้อนร้อน ร้อนมากๆ ร้อนดูสิ เสียงนกเสียงกาดูสิ ร้อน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  ร้อนดูกุหลาบอะ ร้อนมาก วิวหน้าบ้านอุ้ยดูสิ หน้าบ้าน วิวีเลือกเอา ตึกหลังแรกเพราะว่ามันได้เห็นวิวดูสิคะ ร้อนร้อนร้อน สวยไหม สวิตเซอร์แลนด์ดูคนถีบจักรยาน อากาศร้อน เดี๋ยวจะไป ดูสวน Vivi ดู ดอก ตอนนี้ถ้าดาวเรือง อุ้ยมันใครว่าขาตะไคร้นี่ดูดอกบานชื่น คอยดูดาวเรืองกำลังบานนะคะสะพรั่งสะพรั่ง สะพรั่งด้วยดาวเรืองดาวเรืองกำลังบาน ดาวเรืองตุมตุมแล้ว นอน นอนอาบแดดวะซานมาเด้อมาเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวจะพานอนอาบแดด ดูผักแพรวผักแพรวสวยปะ จะลาบ เมื่อกี้เอาไปกินกับ ยำยำลาบกุ้งอร่อยอร่อยผักแพรว ผักแพรวของ Vivi ดื่มน้ำซีรุปเดี๋ยวไปเอาแตงโมน้ำแตงโมแตงโม ร้อน